ฮะ
เล็กเลยอ่ะ โอ้ย สร้างกันเนาะลุกไปลุก ยกสูง ลูกลิงเนาะ ท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราช่อง Ole F C Thailand นะฮะ วันนี้เราจะปล่อยให้ บักขี้มึนครับสองบักเลยปูเป้ครับ น้องเวียนะฮะ ให้เขาขับช้างกลับบ้านนะวันนี้ จะดูว่า เขาจะสามารถเอาช้าง
ไม่ไม่ไม่
สามเชือกกลับบ้านได้ไหมเขาสองคนนะไปไปกันเลยพวกเราไปก่อน
ไม่ว่า ฮะ
เล็กเลยอ่ะ โอ้ย สร้างกันเนาะลุกไปลุก ยกสูง ลูกลิงเนาะ ท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราช่อง Ole F C Thailand นะฮะ วันนี้เราจะปล่อยให้ บักขี้มึนครับสองบักเลยปูเป้ครับ น้องเวียนะฮะ ให้เขาขับช้างกลับบ้านนะวันนี้ จะดูว่า เขาจะสามารถเอาช้าง
ไม่ไม่ไม่
สามเชือกกลับบ้านได้ไหมเขาสองคนนะไปไปกันเลยพวกเราไปก่อน
ไม่ว่า
เอาสิไปบ้านบ่ ไปบ้านวะมาวะ
เออ
มาทำไม
เฮ้
ผมย่างเฝ้าเอาครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
บนนี่จอน โอ้ยบนนี่จอน โอ้ไงเมื่อนี่
กำลังเข้า มาในหมู่บ้านนะครับ ครับ เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะ แถวบ้านของเราก็เขาจะเป็นเป็นกันเองมากนะครับท่านผู้ชม พี่เบียร์ก็ขับแก้วตาพ่วงวาสนามานะฮะ <laughs> ช้างสามตัวนะฮะเต็มถนนเลยครับท่านผู้ชม นี่ฮะ <laughs> เต็มถนนนะฮะ ก็ดีหน่อยนะครับช่วงนี้รถไม่ค่อยวิ่งนะฮะ รถยังไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ ก็เดินสบายเลย ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาซอยหลังบ้านนะครับเป็นซอยหลังบ้าน อาขับดีๆนะ เดี๋ยวจะขโมยกินต้นอ้อยของ คุณป้าเขานาเขาปลูกนะเขาห่วงนะ ไปเลยแน่แน่ ไปนะ <laughs> เดี๋ยวจะกินขโมยกินต้นอ้อยเขา โอ้ ลูกพี่ใหญ่เลยนะครับนั่งโอเล่เลยนะครับ <laughs> เอฟ เอฟต้นไผ่ด้วยนะฮะท่านผู้ชม เหยียบต้นนี้เขา เฮ้ย เนี่ย เหยียบต้นนี้เขาดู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 ต้นพยุงต้นพยุง
Là bê chàng kia mới được bê chàng coi gì.
อืมนะฮะ <laughs>
อืมวัดเล่นเขาได้เอง
It's ridiculous. It was so funny. That was photo he like almost fell into the ditch. <laughs> Yeah,
นี่เป็น
not photo.
เป็น <laughs> ทีมฮะทีมงานของโอเล่นะฮะ <laughs> ดูใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูด
It was like Great. I love it. Perfect.
เฮ้ยหายปูเป้แล้ว
That's a butt.
วันนี้น้องเวียควบสามเชือกสามเชือกเลยนะครับ
Let me get both of them in real quick.
แล้วสลับ
ไม่เลยเนาะ
ขี่ โอเล่ขี่แก้วตาขี่วาสนานะครับน้องเวีย เก่งมากนะฮะ สามารถขับช้างได้ทั้งสามตัวฮะ
เอาลงเอาลง
เอฟ ซี ที่ยังไม่รู้จัก ที่อยู่ของโอเล่นะครับ บ้านของโอเล่อยู่ที่บ้านสำโรงนะครับ ตำบลท่าม่วงครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะไม่ได้อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้าง หรือศูนย์คดที่บ้านตะกลางนะฮะ อยู่ที่ตำบลท่าม่วงครับ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ช้างอยู่ในโครงการ They're not in the project. They're not? They're not. Oh.
<laughs> ก็ช่วงเย็นเราก็จะปล่อย ให้น้องๆนั่งช้างกลับบ้านครับหลังจากเลิกเรียน ก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็ขึ้นมา แล้วก็ ปล่อยนะฮะ เล็มหญ้า ก่อน จะเข้าที่นอนครับ แล้วที่นอนของเราก็จะมี อาหารให้เขากินอีกนะฮะตอนกลางคืน เอาฝากท่านผู้ชมหน่อยสิคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ